ต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วนะครับ อี พี นี้เราก็ต่อจากตัวสันกำแพงเลยนะครับ ต่อจากตัวสันกำแพงก็คือตัวอำเภอแม่ออนนะครับคุณผู้ชม ตัวอำเภอแม่ออนนั้นจุดเด่นของเขาคือเขาจะเป็นที่ราบขนาดใหญ่ลายล้อมด้วยภูเขาวิว สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะฮะ ตำแหน่งที่ตั้งของเขาจะอยู่ฝั่งทิศตะวันออกของตัวเชียงใหม่นะครับ ซึ่งเป็นอำเภอที่ใหญ่เหมือนกันนะ แต่พื้นที่ที่อยู่อาศัยนะครับ ลักษณะก็จะเป็นพื้นที่ราบ ส่วนใหญ่แล้วจะมีบ้านพักตากอากาศนะครับ แล้วก็รีสอร์ทบ้างนะ เลยจากตัวแม่ออนไปในกลุ่มของพวกเชิงเขาต่างๆนั้น ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเช่นหมู่บ้านแม่กำปองนะครับ ถ้าหากว่าจะเดินทางไปทางแม่ออนนั้นถนนสายหลักที่ไปที่นั่นคือถนนเส้น หนึ่งสามหนึ่งเจ็ด นะครับ เราออกจากสนามบินนะฮะ เรามุ่งตรงมาทางฝั่งทิศตะวันออกได้เลยนะครับ โดยข้ามถนนซุปเปอร์ไฮเวย์นะครับ จากถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ไปถึงตัวอำเภอแม่ออนนั้นประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กิโลนะครับ ก็จะเจอพื้นที่ราบขนาดใหญ่แล้ว ส่วนนี้แหละครับคือเป็นพื้นที่ของเขตแม่ออนแล้วนะครับ ลักษณะของตัวบ้านต่างๆ หรือตัวที่ดินนะคุณผู้ชม ถ้าหากเราไปอยู่อาศัยจุดเด่นของที่นี่คุณผู้ชมจะได้วิวภูเขานะครับ บรรยากาศดีแล้วก็ ระดับความสูงของที่นี่นั้นจะสูงกว่าในเมืองพอสมควร แม่ออนยังไม่เคยได้ยินประวัติน้ำท่วมมาก่อนนะครับ ฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้ทั้งน้ำดีดินดีแล้วก็น้ำไม่ท่วมด้วยนะครับ แต่ก็จะมีข้อเสียเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะเรียนให้คุณผู้ชมทราบนะครับ ลักษณะพื้นที่สำหรับอยู่อาศัยของแม่ออนนั้นผมจะแบ่งอยู่สองส่วนนะครับ ถ้าเป็นส่วนแรกนั้นก็คือเป็นพื้นที่แอ่งตรงนี้เลยนะครับ ส่วนที่สองก็จะเป็นเขตที่ข้ามภูเขาไปอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนแรกนั้น บริเวณตรงนี้นะครับ ถ้าเราวิ่งมาจากในเมืองนะครับ ฝั่งซ้ายมือเนี่ยถ้าเราตรงไปเรื่อยๆก็จะเป็น น้ำพุร้อนสันกำแพงนะฮะฝั่งซ้ายของถนนเส้นนี้นะครับจะไม่มีโฉนดนะ ถนนเส้นหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดตรงนี้นะครับยาวมายันทางแยกนะฮะมีโฉนดบ้างแต่มีน้อยมากแต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีโฉนดนะครับที่ติดกับตีนเขาส่วนที่เป็นพื้นที่โฉนดนั้นจะเป็นพื้นที่ราบบริเวณนี้นะครับบริเวณใหญ่ๆตรงนี้นะฮะ ถ้าหากคุณผู้ชมอยู่ฝั่งด้านนี้ก็ยังได้วิวภูเขาด้านขวาอยู่นะครับหรือจะลึกเข้าไปด้านในก็ยังได้ภูเขา วิวภูเขารอบด้านเลยนะครับข้อดีของโซนนี้คือตัวราคาที่ดินยังไม่แพงนะครับลักษณะพื้นที่นั้นจะเป็นพื้นที่ราบมีทั้งที่สวนที่นาที่เกษตรนะครับแล้วก็น้ำดีดินดีอุดมสมบูรณ์เจาะน้ำบาดาลเนี่ยเจาะไม่ลึกนะมีก็มีน้ำแล้วนะครับทีนี้ผู้คนที่อยู่ที่นี่นะครับก็จะมีทั้งชาวบ้านทั่วไป นะครับบ้านพักตากอากาศรีสอร์ทก็มีบ้างนะครับแล้วก็พวกร้านอาหารก็มีบ้างนะครับ หลักๆแล้วคนที่มาอยู่ที่นี่เน้นเป็นบ้านพักตากอากาศนะฮะเน้นเป็นบ้านพักตากอากาศเพราะว่าจากในเมืองมาที่นี่ไม่ไกลนะครับสี่สิบประมาณสี่สิบนาทีก็ถึงแล้วนะครับอยู่ที่ว่าคุณผู้ชมจะอยู่ช่วงไหนของตัวแม่ออนถ้าอยู่ช่วงต้นๆก็ใกล้หน่อยนะครับถ้าอยู่ช่วงปลายๆก็จะไกลหน่อยนะฮะ ราคาไม่สูงนะครับตรงนี้ราคาไม่สูงอยู่ได้นะครับและที่สำคัญนะพื้นที่โซนนี้เนี่ยจะมีแม่น้ำไหลผ่านตรงกลางของตัวแม่ออนนะฮะถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ที่ที่ติดริมน้ำก็ยังพอหาได้อยู่นะครับสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะและที่สำคัญอย่างที่ผมแจ้งไปนะน้ำไม่ท่วมนะครับ โซนนี้มีสนามกอล์ฟใหญ่ๆนะครับก็ทำบ้านพักตากอากาศอยู่โซนนี้แล้วก็สามารถมาใช้บริการสนามกอล์ฟได้นะครับข้อดีของที่นี่นะครับได้วิวภูเขาน้ำดีดินดีนะครับราคาที่ดินไม่แพงนะฮะอันนี้คือข้อดีส่วนข้อเสีย ด้วยความที่แม่ออนเนี่ยเป็นแหล่งที่เลี้ยงโคนมนะครับฉะนั้นก็จะมีฟาร์มที่เป็นฟาร์มเล็กๆของชาวบ้านด้วยนะฮะตาม บ้านต่างๆตามบ้านเรือนต่างๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็จะมีฟาร์มหมูด้วยนะครับจะมีบางมุมบางจุดบางแปลงบางที่นะ ที่เขาจะมีฟาร์มหมูใหญ่ๆเวลาที่คุณผู้ชมจะเลือกซื้อที่ดินนะครับให้ดูด้วยนะรัศมีห้าร้อยเมตรนั้นมีฟาร์มหรือเปล่านะครับอันนี้เช็คได้ง่ายๆนะครับจุดที่เราจะซื้อแล้วเราก็ลองดูนะครับรัศมีห้าร้อยเมตรมีฟาร์มเนี่ยมันจะเป็นโรงเรือนใหญ่ๆนะซึ่งแม่ออนเนี่ยข้อเสียของเขาก็คือจุดนี้แหละนะครับถ้าหากว่าเราไปช่วงฤดูร้อนเนี่ยพวกกลิ่นต่างๆเราจะไม่ได้กลิ่นนะครับส่วนใหญ่แล้วจะมักได้กลิ่นในช่วงของฤดูฝนนะฮะอันนี้คือเตือนเลยนะย้ำเลยโซนนี้นะครับพื้นที่เขาดีหมดนะครับดีหมดทุกอย่างเลยนะติดแค่เรื่องเดียวนี่แหละแต่มันไม่ได้หมายความว่ามันเป็นทั้งอำเภอนะมันเป็นแค่บางจุดนะครับฉะนั้นพื้นที่ดีๆสวยๆยังมีให้เลือกซื้ออยู่นะครับราคาที่ดินยังไม่สูงนะว่าแค่หลักพันเองนะครับถ้าติดถนนใหญ่ทำเลดีๆก็ไปถึงหลักหมื่นเลยทีเดียวนะครับ ส่วนที่สองนะครับส่วนที่สองนั้นเราจะเลยตัวแม่ออนไปนะครับข้ามภูเขาไปนะฮะข้ามภูเขาไปมันก็จะมีทางทิศเหนืออันนี้หนึ่งอีกหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ทิศตะวันออกมุมนี้อีกหนึ่งจุดนะครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงจุดนี้ก่อนละกันนะครับจุดนี้ก็จะเป็นพื้นที่แอ่งนะฮะพื้นที่แอ่งที่ ข้ามจากตัว พื้นที่ราบของตัวแม่ออนไปแล้วนะครับเส้นนี้เนี่ยจะอยู่ระหว่างทางก่อนขึ้นไปหมู่บ้านแม่กำปองนะครับหมู่บ้านแม่กำปองอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ระหว่างที่เราขับรถขึ้นไปตามหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดเนี่ยเราจะเจอเป็นพื้นที่ราบโซนนี้ นะพื้นที่ราบโซนนี้ยังมีโฉนดอยู่นะครับมีทั้งโฉนดมีทั้งนสสามกและนสสามนะครับคุณผู้ชมก็ไปเลือกเอาแล้วกันนะนะฮะพื้นที่รอบๆนั้นจะเป็นภูเขาทั้งหมดเลย นะครับโซนนี้ก็ยังอยู่ได้แต่ราคาที่ดินนั้นยังสูงอยู่นะยังสูงอยู่เพราะว่าพื้นที่ที่มีโฉนดนั้นมีน้อยนะครับ ก็ข้อดีของเขาคือจะได้ บรรยากาศของตัวภูเขานั่นเองนะครับเลยจากตรงนี้ไปไม่ไกลนะไปแป๊บเดียวก็ถึงตัวแม่กำปองแล้วนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ได้นะฮะเลือกซื้อกันเอานะครับ ส่วนอีกฝากฝั่งหนึ่งนะฮะอีกฝากฝั่งหนึ่ง โซนนี้ผมไปมาสามรอบแล้วคุณผู้ชม เขาจะเลยจากตัว แม่ออนขึ้นไปแล้วก็ข้ามภูเขาเข้าไปนะครับโซนนี้เนี่ยลักษณะของเขาก็จะเป็น พื้นที่ราบที่อยู่ติดกับลำธารนะครับแล้วก็พื้นที่โฉนดนั้นมีน้อยมากนะครับมีน้อยมากๆเลยนะก็จะมีเกาะเกาะตามถนนเส้นนี้นะครับซึ่งสามารถทะลุไปที่ลำปางได้นะครับ อ่าตรงนี้นะ ฝั่งด้านขวานะครับมีแนวเขตติดกับลำปางฝั่งด้านใต้นะก็ติดกับลำพูนนะครับอันนี้ทะลุทางลำพูนแล้วออกไปลำปางได้นะครับโซนนี้ อากาศดีคุณผู้ชมอากาศดีแล้วก็ เวลาเราไปถึงเนี่ยมันมือมันเหมือนเราหลุดไปอีกโลกหนึ่งนะครับซึ่งราคาที่ดินแถวนี้ยังไม่สูงแล้วก็หมู่บ้านชุมชนนี้จะเป็นชุมชนท้องถิ่นทั่วไปถ้าคุณผู้ชมรักป่ารักเขารักธรรมชาติไม่อยากจะวุ่นวายกับโลกภายนอกนะพื้นที่โซนนี้ยังพอเลือกที่จะอยู่ได้อยู่นะครับสำหรับโซนนี้ก็อาจจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะฮะที่โฉนดมีนะครับนสสามมีนสสามกมีนะครับ เลือกหาเอามีขายอยู่ราคาไม่สูงนะครับ ก็ใช้เวลาถ้าเป็นโซนนี้ใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่านะเพราะว่าต้องเสียเวลาทำเวลาตรงเนี้ยไอไอเขาลูกเนี้ย นะจังหวะข้ามเขาตรงเนี้ยจะยากนิดนึงนะครับ แต่ก็น่าอยู่นะน่าอยู่ถ้าเราไม่ได้เข้าเมืองบ่อยๆนะก็อยู่ได้จริงๆแล้ววิ่งจากในเมืองมาชั่วโมงกว่านะฮะชั่วโมงกว่ามีรถดีๆแล้วก็ขับได้สบายแล้วนะครับ ก็จบเรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับตัวอำเภอแม่ออนนะครับก็เป็นอีกอำเภอหนึ่งที่เป็นตัวเลือกสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะได้ที่ดินหรือบ้านติดน้ำวิวภูเขาได้ความเป็นส่วนตัวนะครับก็ฝากไว้สำหรับตัวอำเภอแม่ออนนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากคุณผู้ชมติดตามไว้นะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ